พี่น้องมาเบิ่งหมาตัวนี้ มันคือคนนี่เด้ เวลามันนอนมันก็ต้องมีหมอนเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งมันสิมักเอาหัวมาหมุนนำอันนั้นอันนี้ให้เป็นสูงๆคือจั่งคนนอนแหมตั้งแต่เอามาเลยมันเป็นคือคน แล้วมันก็พยักหน้าเวลามันเหลียวเบิ่งเฮาเว้าหยังพยักหน้าแต่ว่าตอนน้อยๆมันพยักหน้าอันนี้มันใหญ่แล้วมันก็เซาพยัก แต่ว่ามันมันเป็นคนในร่างหมาแหมเบิ่งอ่ามันหูเบิด ถ้าเวลานอนมันก็สิหาแนวหาหยังมาหมุน
มื้อนี้
คือหมอนนี่มึงนะ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
มันก็สิเอามาเกย
ตั้งแต่เกิดมา
คางมาเกย หัวมาเกยไว้อยู่หม้องอัน
น่าจะเป็นมื้อที่ผมมีความสุขที่สุดเลยครับ
หม้องสูงสูง เบิ่งหน้ามัน
ลี่ก็มีความสุขคือกันค่ะ
อีอ้วน ปะลูกปะไปกินข้าวอู้วันนี้มีอะไรให้หมาว่ามีตับ ตับกับปิ้งไก่ มันก็ต้องกินไก่ เพราะว่าที่บ้านสวนเขาไม่มีเขาไม่ซื้ออะไร เพราะว่าคุณชายไม่อยู่เขาก็กินหน่อไม้กินกบกินปลา ถ้าคุณชายอยู่เขาก็ซื้อพวกหมูไก่เนื้อมา เข้าใจไหม
มีหยังบ่
หนูก็ต้องกินไก่ เพราะว่าแม่ต้องไปซื้อไก่วันละสี่สิบบาทให้หนู
ที่ผมขอคุณลี่เป็นแฟนก็ย้อนอยากให้คุณลี่ถูกต้อง
เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจไหม มามากินมา เบิงเบิงมัน เบิงมัน มันสินอน มันสิเอาหัวมาหมุน อืมเป็นหมาคนแหม
แต่ว่า ลี่ขอเวลาคิดใจก่อนได้บ่
ด่าก็บ่ได้ด่าก็เครียดคันเว้าแรง
ถ้าได้ใจตอนนี้ ขอกับหมออะไร
คันเราเว้าดัง เว้าด่ามัน
ใจพอกัน
มันก็เครียด มันก็บ่มาหาเรา เราต้องเอาใจหมาเดะซุมื้อนี้
จั่งซั้นก็ เอาที่คุณลี่สบายใจเลยนะครับ
เราต้องเอาใจมันแหม
โอเคค่ะ
แม่นเราสิสูนปานใด เราก็ต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้ ไว้ในใจ
คุณได้ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเว้ากับมันดีดี ถ้าถ้าเราเว้ากับมันบ่ดี มันมันก็บ่มากินข้าว คันมันบ่มากินข้าวเราก็เป็นทุกข์คือเก่า ปะลูกปะ ไปกินข้าวปะลูกปะคนเก่ง
คุณแฟน
คนเก่งปะลูกปะ มามามามันนอน มันนอน มันนอนคือคนมันก็สิเฮ็ดคือจั่งผู้ผู้หญิงแบบเฮ็ดคือจั่งแบบรู้เรื่องแหมทุกคน
ก็
อืมรู้เรื่องเบิดซุอย่างปะลูกปะอาติปะกินข้าวมา
คุณแฟนด้วยครับ
ตัวเตี้ยๆก็คือหมาอยู่
ฝันดีด้วยครับ
เตี้ยๆก็บ่ได้คือคนปานใดก็นอนธรรมดา แต่ว่าตัวนี้มัน <coughs> มันเฮ็ดตัวคือคนเข้าไปซุมื้อซุมื้อเวลานอนก็ต้องมีหมอนเนาะปะลูกปะอื้อเบิ่งหน้ามันนั่นล่ะพี่น้องนะ
ฝันดีค่ะ คุณแฟน
เห็นไหมเออน่ะอันนั้นทำท่าได้นี่ปะลูกปะแล้วแม่ไปเฮ็ดข้าวให้เนาะทำข้าวให้ค่ะ หมุนหมอนได้เดี๋ยวนี้จั่งซี้ตลอด ตั้งแต่เอามาตั้งแต่น้อยๆเลย มีหมอนมีหยังคือคน หมาคน อีอ้วนตึงเอาไปเฮ็ดข้าวให้มันกินก่อนพุ่นนะหน้ามันก็คือคนด่าบ่ได้ต้องเว้าดีดีเอาลูกเนาะพุ่นนะหน้ามันโอ้ยไอ้ตัวอะไรวะไอ้ดูหน้ามันจิทำท่าได้เนี่ยทำท่าหลับทำท่าบ่ลูกบ่โอ้ปะแม่แม่ไปเฮ็ดข้าวพุ่นน่ะมื่นตาบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะทำท่ามาลูกปะนี่มานอนพัดลมกับแม่มาลูกมานอนพัดลมตัวมัน <laughs> แม่แม่ไปเฮ็ดข้าวให้เนาะเฮ็ดข้าวให้มันก่อนพี่น้องคือคนเขาซุมื้อซุมื้อเด้อืมคือคนค่ะ